ราคามันขึ้นไปแล้วก็เลยตั้งทิ้งไว้
อ๋อ ไม่ลงมาเลยไม่ลงมารับอีกใช่ไหม ไปแล้วไปเลย
ไม่ลง
ผมก็คิดว่าจะกลับลงมาอยู่เหมือนกันแต่ว่า หลุดกรอบเทรนผมขึ้นไปก็เลย อยู่เฉยๆดีกว่า มันกลัวจะเปลี่ยนกรอบเล่นด้วยครับ
ก็เลยนิ่งๆไว้ก่อนยังไม่เห็นเข้าไปดูเมื่อกี้ยังไม่เห็นอาจารย์เดอร์เลย
ใช่ช่วงนี้นิ่งๆระยะสั้นกลัวจะไป W1 แต่ระยะยาวเดี๋ยวรอไปทุบนู่นแหละครับ W1 เหมือนกัน
ค่ะ
ครับแต่จะขึ้นแบบไหนถ้ามันจะลงมาเล่นในกรอบอ่ะก็
เดี๋ยว
คือจริงๆผมไม่อยากให้ไปสวน short ไงเพราะว่าเทรนระยะ4 ชั่วโมงอ่ะมันเป็นขึ้นเลยไม่อยากให้สวน เดี๋ยวจะเจ็บตัวเปล่าๆก็เลยมารอ buy ข้างล่างดีกว่า อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า มันไม่รู้จะลงมาหรือเปล่าเนี่ยแหละ <laughs> เหมือนผมคาดไว้ว่าจะลงมาก็ไม่ลงก็ไปเลยแต่ว่าก็ยังดีที่มีของติดมืออยู่บ้างอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนั้น ช่วงผมก็นิ่งๆครับถือรอเฉย
แต่ราคานี้ก็ไม่น่าซื้อแล้วเนาะ
ๆอะไรนะครับ
ราคานี้ก็ไม่น่าบายใช่ไหม
ราคานี้ไม่น่าเล่นด้วยสูงไปครับคือมันกักกักทั้งสองทางเลยอ่ะ
อืม
มันยังกักกักอยู่มันอยู่กลางเทรนนะครับก็เลยแบบ นิ่งไว้ดีกว่าครับ ถ้าจะไป short ไปรอ short โซนบนไปเลยหรือไม่ก็ถ้าจะรอซื้อก็คือรอล่างนะครับกรอบเป้าหมายบนผมมองไว้ข้างบนเลยคือ W1 แล้วก็ถ้าจะรออันนี้โซน short นะครับแต่ว่าการขึ้นมาโซนนี้เนี่ยต้องขึ้นแบบพุ่งเลยนะคือพุ่งหลับหูหลับตาพุ่งเหมือนคราวที่แล้วอ่ะที่หลับหูหลับตาพุ่งแบบนี้อันเนี้ยจะ short ได้แต่ถ้าเกิดราคาย่อลงมาให้รับกันก่อนแถวเนี้ย อาจจะเก็บ buy แถวนี้นะครับคือจริงๆโซนมันจะลงมาถึงกินลงมาถึงตรงนี้เป็นโซน buy ถ้าลงมาโซนนี้ก่อนที่จะไปข้างบน อันเนี้ยยังซื้อได้ยัง ได้ นะครับคือไปทางไหนก่อนถ้าไปข้างบนก่อนข้างล่างลงกลับลงมาก็ไม่เล่นแล้วแต่ถ้าเกิดว่าลงมาข้างล่างก่อน แล้วกลับขึ้นไปด้านบนทีนี้ฝั่ง short นี้ก็จะไม่เล่นแล้วเหมือนกัน นะครับกลับกัน
อืม
ตอนนี้มันกำลังเลือกอยู่เลือกทางอยู่มันจะไปพฤติกรรมไหนเท่านั้นเอง
งั้นรอ เดี๋ยวรอหลัง
กลางทาง
ค่ะ
หลังปีใหม่เลยครับหลังปีใหม่เลย ครับ อ่ะแอดมินส่ง ขึ้นไลฟ์เลยก็ได้ครับแอดมินครับ
งั้นเดี๋ยวรอฟังนะคะ
ได้ครับผมได้ครับผมก็คุยเพลินลืมเลย
ค่ะ
ครับครับ record เรียบร้อยครับแอดมินไปได้เลยครับ โอเคครับ สวัสดีเพื่อนๆที่รับชมกันอยู่ทาง YouTube ด้วยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเช็ค stream สักครู่นะครับ สวัสดีเพื่อนๆที่รับชมกันอยู่ทาง Facebook ด้วยนะครับ ใครมีคำถามข้อสงสัย นะครับก็สามารถมาพูดคุยกันได้นะครับ สวัสดีคุณวีโวด้วยนะครับสวัสดีคุณอชิรยาด้วยนะครับต้องทุบลงสิขอให้ทุบลง ยังครับยัง มันล้นกรอบอย่างที่อัปเดตไปให้เมื่อเช้านะครับคุณอชิรยานะครับก็มันล้นกรอบของจุดที่ เราจะทุบไปแล้วนะครับซึ่งจริงๆก็พอมันล้นออกมาก็เลิกเล่นกันไปแล้วในฝั่งการ short นะครับเมื่อเช้าที่เราคุยกันนะในบทวิเคราะห์อัปเดตเมื่อเช้านะครับอาจจะพลาดไปลองไปติดตามดูกันนะครับเพราะว่า มันล้นจากแผนที่เราตั้งไว้แล้วเราก็เลิกทำอะไรแล้วครับต้องรอดูพฤติกรรมใหม่นะครับ อ่ะ ก็เดี๋ยวใครมีคำถามมีข้อสงสัยอะไรก็ สอบถามกันเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวยังไงเข้าสู่ขออนุญาตเข้าสู่บทวิเคราะห์กันก่อนแล้วเดี๋ยวจะมาไล่ตอบคำถามกันให้ในช่วงท้ายนะครับนะ สวัสดีเพื่อนๆที่รับชมกันอยู่ในห้องซูมด้วยนะครับ นี้หยุดกันใช่ไหมมากันหลายท่านเลยนะครับสำหรับวันนี้นะก็สวัสดีด้วยนะครับ อ่ะขออนุญาตเข้ารายการกันก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะได้มาสรุปเนื้อหาแผนของวันนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง อย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ 31 ธันวาคม 2564 ครับเรากลับมาอัปเดตบทวิเคราะห์ราคาทองคำ ในรอบค่ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆที่รับชมกันอยู่ทาง YouTube Facebook แล้วก็ในระบบหลังบ้านกันทุกท่านด้วยนะครับนะก็ ใครที่ยังไม่ได้ดูบทวิเคราะห์เมื่อเช้านะครับก็ อาจจะพลาดโอกาสหรืออะไรยังไงกันไปนะครับก็ลองไปติดตามบทวิเคราะห์เมื่อเช้ากันด้วยนะครับจะได้เข้าใจและจะได้อัปเดตแผนการเทรดของเราในช่วงระหว่างวัน กันเรื่อยๆนะครับอัปเดตกันมาเรื่อยๆนะก็ภาพเมื่อเช้าครับที่เราคุยกันก็คือ มันมีภาพของสัญญาณเดย์แหละที่ส่งเข้ามานะครับแต่ว่าเมื่อเช้าเนี่ย ที่เรามองกันไว้เนี่ยราคายังติดตามในส่วนของกรอบ4ชั่วโมงที่จะเป็น sideway down ทำไมปากกาเขียนไม่ติดสักครู่นะครับ อ่ะเป็นภาพของกรอบ4ชั่วโมงที่จะทำ sideway down ลงมานะครับซึ่ง เราติดตามกันอยู่ถ้าเบรกอย่างที่ผมบอกแหละถ้าเบรกมันมีการวิ่ง2กรณีครับคือเบรกคือย่อแล้วยกขึ้น W1 คือเป้าอ่ะตอนนี้ต้องมองภาพของเป้าทั้งสัปดาห์ทั้งเดือนก่อน ภาพรวมคือ W1 ทีนี้การไป W1 ที่เราติดตามกันอยู่ตอนนี้นะครับ มันมี2กรณีคือขึ้นเลยกับย่อแล้วขึ้นจำได้ไหมครับ2ภาพนี้ทั้ง2ภาพนี้ที่เราติดตามกันอยู่ ทีนี้ การที่ไปทั้ง2ภาพนี้เนี่ยกรณีการวิ่งแล้ววิ่งเลยเนี่ยไป W1 เลยทันทีเนี่ยผมกำลังมองภาพเดิมว่าจะกลับมาให้ทุบได้ไหม เหมือนเดิมนะครับเพราะนั้นถ้าวิ่งแล้วไปเลยอาจจะได้ทุบกันบริเวณ W1 คือไปรอทุบตรงนู้นเลยนะครับจะยังไม่รีบเข้าตรงนี้นะแต่ถามว่ามีโอกาสไหมที่จะย่อลงมาแล้วเด้งกลับไปก็ยังมีนะครับเดี๋ยวเราต้องไปดูกรอบราคาไปดูจุดเปลี่ยนจุดตัดสินใจกันอีกครั้งหนึ่งว่ากรอบควรจะเล่นกรอบไหนนะครับนะเดี๋ยวผมขออนุญาตไปอัปเดตภาพของวันนี้กันละกันที่เราติดตามกันอยู่ใน time frame ของ4ชั่วโมงนะครับ ทีนี้มาที่ time frame ของระดับ4ชั่วโมงนะครับจริงๆเราจะเห็นภาพที่เราวางกันไว้ก่อนหน้านี้ก็คือภาพนี้ถูกไหมในกรอบที่เราดูกันอยู่เมื่อเช้าเนี่ยว่าถ้าหลุดนะครับถ้าหลุดก็คือจบละภาพของการ sideway ลงมาเล่นในกรอบล่างลึกเนี่ยก็จะจบลงไปนะครับทีนี้พอมันหลุดขึ้นมามันวิ่ง พอวิ่งถามว่าทำอะไร แนะนำ short ไหมหรือจะ follow buy คือจริงๆถ้าเกิดว่าในระยะที่ผมเล่นตรงเนี้ยทั้งสองขาเลยไม่แนะนำเล่น นะครับทั้งขา buy เองก็ตามถามว่าจะ buy เพื่อไปเอา W1 ไหม ทำไมถึงไม่ buy อ่ะต้องมองก่อนว่าถ้า buy ตรงนี้นะครับถ้าเกิดเจอกรณีย่อขึ้นมาจุดตัดขาดทุนผมบอกเลยตรงเนี้ยมันอยู่บริเวณสัก1780ซึ่งไกลมากๆนะครับราคาปัจจุบันอยู่1826นะครับตีนะ18225แล้วกันเอาตัวเลขกลมๆนะครับ เป้าหมายอยู่บริเวณ1850 TP แค่25เหรียญ TP 25เหรียญแต่จุดตัดขาดทุนครับลองดูร่วมๆ50เหรียญเลยเห็นไหมครับ แบบนี้ไม่คุ้มเสี่ยงนะทำไมผมถึงไม่แนะนำในฝั่งบายนะครับเพราะว่าความเสี่ยงต่อผลกำไรเนี่ยมันไม่น่าเล่นนะครับในฝั่ง short ก็เช่นกันถามว่า short ตรงนี้หาแนวต้านตรงไหนครับ ถูกไหม short ตรงนี้หาแนวต้านตรงไหนครับ คนที่ชอบความเสี่ยง นะครับอยากสวนเล่นได้ไหม เอาจริงๆถ้าตามกรอบของราคาที่ผมเล่นจริงๆเนี่ยมันอาจจะต้องไปจุดตัดขาดทุนบริเวณสัก1850แหละ TP ล่ะ TP ผมมองแค่นี้ครับ1810นะครับราคาปัจจุบัน1825นะครับเพราะนั้นจุดตัดขาดทุนระยะตรงนี้25เหรียญครับถ้าจะเก็บ TP จริงๆก็15เหรียญนั่นหมายความว่า risk and reward ก็ไม่ได้ถ้าคุณมาเซลตรงนี้นะครับ RR ไม่ได้ นะเพราะนั้นผมเลยไม่แนะนำเทรดสักทางเลย สำหรับตอนนี้นะครับแต่ยังมีอีกจังหวะหนึ่งที่น่าติดตามน่าสนใจก็คือการเล่นกับกรอบของราคาของ4ชั่วโมงแต่วินเปอร์เซ็นต์ผมมองว่า จะเข้าตรงนี้เพื่อลุ้นการย่อลงมาตรงนี้เนี่ย อ่ะมันมีอยู่ในยะหนึ่งคือตั้งจุดตัดขาดทุนที่แคบมากๆก็คือบริเวณสัก1835แล้วกัน SL 1835นะครับ SL อยู่ประมาณสัก10เหรียญ เพื่อลุ้นเอา reward สักประมาณ15เหรียญ ตรงเนี้ย เป็นจุดหนึ่งที่ คนที่เทรดสั้น คนที่เล่นสั้น สามารถเสี่ยง วัดดวงลุ้นตรงนี้ได้ นะครับผมบอกว่าการเล่นสั้นเนี่ยผมย้ำเสมอนะการที่เล่นสั้นลงไปต่ำในระดับเนี้ยที่เราคุยกันอยู่ตรงเนี้ย ค่อนข้างมีความเสี่ยงที่สูง นะครับค่อนข้างมีความเสี่ยงที่สูงเพราะนั้น โอกาสวินอาจจะแค่ 50-50 เท่านั้น นะผมถึงไม่ค่อยอยากแนะนำภาพสั้นๆสักเท่าไหร่ส่วนตัวผมจะมองภาพยาวภาพที่แบบ week เดือน day ซะมากกว่านะครับแล้วก็อาจจะมาหาจังหวะเล่นบ้างในระดับ4ชั่วโมงแต่ถ้าเกิดแบบ มาเล่นในแบบเนี้ยแบบที่เราคุยกันตรงเนี้ยในภาพของ section เนี้ยที่เอา reward สัก15แล้วก็ SL 10ด้วยแล้วก็เป็นการสวนเทรนในระดับ4ชั่วโมงแบบเนี้ยผมจะไม่เล่น แต่สำหรับคนที่คันมือ นั่งทับมือไม่ไหวจริงๆก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่ ลองพิจารณาดูแล้วกันครับแต่ว่ามีความเสี่ยงสูงครับมีโอกาส win เปอร์เซ็นต์นะครับ 50% ครับ มีโอกาสเสีย 50% แต่จุดที่มันน่าสนใจก็คือ risk and reward ที่น่าสนใจ ก็คือถ้าเกิดคุณเสีย คุณจะเสีย10เหรียญ10เหรียญนะครับถ้าได้อยู่ประมาณสัก15เหรียญนะครับ risk and reward อยู่ประมาณ3 ต่อ 2ใช่ไหม ได้3เสีย2นะครับ ประมาณนี้ นะครับก็ลองนำไปพิจารณากันดูสำหรับจังหวะนี้นะครับก็เป็น RR ที่น่าสนใจด้วยความเสี่ยงที่50ต่อ50นะครับก็จุดตัดขาดทุนเนี่ยแหละครับกรอบเทรนด์ของตัวนี้นั่นเองนะครับ1835ก็วางเผื่อๆเอาไว้ครับนี่จะเป็นกรอบราคาที่เรากำลังมองอยู่อ่ะทีนี้เรามาตามบทวิเคราะห์ครับ มาตามบทวิเคราะห์กันบ้าง ถ้าเกิดเรามองตอนนี้ล่ะความน่าจะเป็นความน่าสนใจของกรอบนี้มันก็น่าสนใจอยู่นะครับซึ่งมีโอกาสครับที่ราคาจะเล่นในกรอบนี้ครับ และพักลงมา จุดที่น่าจะซื้อ น่าเล่น reward ดีก็คือโซนนี้นะครับ โซนเดิม 4H ทับ2ถึง 4H ทับ1นะครับ ก็คือตัว ทับ1กับทับ2ในโซนนี้ผมยังมองว่าเป็นโซนเก็บของอยู่ นะครับเพราะนั้นจุดนี้ถ้าราคากระชากลงมาจริงๆนะครับผมมองว่าเป็นจุดที่สะสมกันมาได้นะครับใครที่ตามกันมาอยู่ก็น่าจะพอทราบกันอยู่แล้วว่าคราวที่แล้วเราก็มีเก็บกันไปรอบนึงละถูกไหมที่ลงมาเล่นในกรอบนี้ก็คือบริเวณนี้นั่นแหละแถวๆ1790โดยประมาณนะครับก็ย่อลงมาก็ หาจังหวะเก็บของกันได้นะครับแนวรับตรงนี้นะครับวางเอาไว้คร่าวๆประเมินด้วยสายตาคร่าวๆนะครับ1805นะครับเป็นแนวรับบริเวณนี้ที่คิดว่าจะเป็นจุดที่เริ่มเก็บของได้ กรอบของ 4H ทับ2นะครับแล้วก็ยังสามารถเก็บได้ครับตราบใดที่ราคายังไม่ได้หลุดในตัวของ 4H ทับ1ลงมานะครับก็ให้ในกรอบนี้เป็นจุดที่เป็นโซนเก็บของจะปลอดภัยกว่านะครับซึ่งในกรณีที่ราคาหากลงมาอย่างที่เราคาด หากราคาลงมาอย่างที่เราคาดและกลับไปตามเป้าหมายที่เราวางไว้ก็คือบริเวณ W1 ตัวนี้ จะมีความแข็งแรงของเทรนด์ค่อนข้างมากมีโอกาสมีเปอร์เซ็นต์ที่จะ break W1 ได้สูงถึงสัก 55% ที่จะมีโอกาส break ได้ 55-60% เลย ที่จะ break ได้นั่นหมายความว่าเทรนด์หลักจะกลับไปยืนในทิศทางของ megatrend ในภาพของเทรนด์ระดับเดือน ไม่ได้ติดตามช่องมานะครับลองไปติดตามบทวิเคราะห์ภาพประจำสัปดาห์แล้วกันครับสำหรับเทรนด์ระดับเดือนนะครับก็ในทุกๆสัปดาห์เราก็จะอัปเดตกันให้นะครับแล้วเดี๋ยววัน พรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวอัปเดตกันในรอบ3 ทุ่มเจอกันในรอบ3 ทุ่มอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็จะเป็นบทวิเคราะห์ของภาพระดับเดือนกันด้วยสำหรับวันพรุ่งนี้นะครับก็จะเป็นวันจบเดือนพอดีแล้วก็สวัสดีปีใหม่ทุกท่านกันด้วยนะครับนะก็เอาเป็นว่าถ้าย่อแล้วยกมีโอกาสหลุดสูงครับแล้วจะไปภาพของระดับเดือนซึ่งเป้าสูงสุดสุดท้ายของ time frame ระดับเดือนเนี่ยมองกันไปถึงได้ 2,600 นะครับแต่ก็จะมีเป้าย่อยกันอยู่ก็ลองไปติดตามกันดูครับแต่ถ้าในกรณีที่ราคาเดินแบบ เมื่อช่วงเดือนที่แล้วเมื่อช่วงต้นเดือนที่แล้วคือไปหลับหูหลับตาวิ่งครับ ผมจะมองว่าจุดเนี้ยมีโอกาสทุบค่อนข้างสูงครับ นะก็จะเป็นโซน short สวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามาในห้องซูมด้วยนะครับผมขออนุญาตปิดไมค์นะครับเสียงแทรกเข้ามาครับ เพราะนั้น จะเป็นโซน short ได้ เพราะนั้นต้องแยกการไป W1 ทั้ง2กรณีนะครับขึ้นแล้ว ขึ้นเลยขึ้นมาเลยอันนี้ short ได้แต่ถ้าย่อแล้วยกอันนี้ short ไม่ได้ นี่คือภาพที่ต่างกัน นะครับ ในภาพกลับกันครับในการ buy เหมือนกันในโซนของ 4H/2 /2 กับ 4H/1 นะครับถ้าราคาย่อลงมาก่อนแบบนี้เล่นได้ครับแต่ถ้าราคายกไปก่อนแล้วย่อกลับลงมาแบบนี้เล่นไม่ได้ครับ ต้องแยกกันทั้งสองกรณีนะครับก็จะเป็น pattern ของการเดินทั้งสองภาคครับนะก็เดี๋ยวต้องรอติดตามครับว่าจะ ไปแบบไหนนะครับ ก็เสียดายเหมือนกันครับเดิมทีเรามองกันเอาไว้ จะย่อในกรอบนี้ก่อนแล้วค่อยวิ่งนะครับก็ได้ของมาน้อยเหมือนกันได้ของต้องบอกว่าได้ของมาน้อยนะครับนะแต่เดี๋ยวรอดูครับถ้าย่อตรงนี้ก็เดี๋ยวอาจจะเก็บเพิ่มกันได้นะแต่ถ้าเกิดว่าไปเลยเนี่ยก็เอาละเอาเท่านี้ก็เอาวิ่งเลยแล้วก็จบรอบเร็วๆนะครับก็ได้ทำกำไรรอบเร็วๆไม่ต้องรอนานใช่ไหมก็เดี๋ยวไปรอทุบด้านบนเอาทุนไว้เก็บทุบของด้านบนดีกว่าแล้วเก็บลงมายาวๆนะครับ ปีหน้า นะครับ ผมมองว่า direction จะเข้า นะปีหน้าผมมองว่า direction จะเข้า ก็คือเอาง่ายๆว่ามันจะมีการ มี volume แล้วก็จะวิ่งนั่นแหละปีหน้านะครับ มีสองกรณีเลยมีได้ทั้งสองมุมครับคือทั้งมุมขึ้นและมุมลงถ้ามุมขึ้นผมมองถ้าเกิด max จริงๆอ่ะ มัน 2,600 นะครับ เกิดเอากลางๆก็สักราวๆ 2,200 อันนี้คือช่วงปีหน้านะครับอันนี้ทิ้งไว้ท้ายปีกันสักนิดหนึ่งนะแล้วก็ในปีหน้าทั้งปีถ้า ไม่หลุด W1 ไอตัวเกณฑ์ที่จะไป W1 ขออภัยครับเกณฑ์ที่จะไปในขาขึ้นหรือจะกลับลงมาเนี่ยไอตัว W1 นี่แหละคือนัยยะครับคือเส้นเทรนตัวนี้เลยนะครับ เพราะนั้นถ้าหลุด W1 เรามองไปถึง 2,200 ถึง 2,600 แต่ถ้าไม่ผ่าน ผมมองไว้บริเวณ 1,400 ถึง 1,300 ครับ มีทั้งสองมุมที่ติดตามอยู่นะ จุดเปลี่ยนนี่แหละครับจุดเปลี่ยนคือกำลังอยู่ในการทดสอบตรงนี้เลยนะครับ อันนี้ค่อนข้างสำคัญสำหรับแผนปีหน้าเลยเหมือนกันนะครับนะแต่ว่า ใจลึกๆ เทรนระดับวีก็ยังลงอยู่ผมก็อยากให้ขึ้นไป retest เลยแล้วก็แบบทุบเลยเหมือนกัน เพราะอะไรครับจะได้เข้าทองแท่งเหมือนกันครับผมรอเก็บของเอาจริงๆถ้าจะเก็บจริงๆถ้า 1,400 ผมเริ่มเก็บละ เพราะนั้นขอให้ retest แล้วทุบอยากได้ของแถวๆ 1,400 เหมือนกันครับแล้วจะเริ่มสะสม นะเพราะว่าก็ทยอยออกไปเยอะนะครับเหมือนกันนะก็เดี๋ยวไปรอเก็บของกันโซนล่างจะดีกว่าตอนนี้ก็เก็บ spot เล่นก็แก๊กแก๊กกันไปก่อนนะครับนะก็ฝากเอาไว้นะครับสำหรับทองคำของเราในวันนี้เดี๋ยวขออนุญาตไล่เช็คคอมเมนต์ใครที่มีคำถามมีข้อสงสัยสอบถามกันเข้ามาครับ หลังจากจบคอมเมนต์เดี๋ยวจะต้องขอลากันไปในวันนี้นะครับ ปีนี้ผมจะไม่ได้ดูคลิปอีกแล้วปีหน้าค่อยดู <laughs> อุ้ยน่าสงสารนะครับน่าสงสารนะปีนี้ไม่ได้ดูกันเลยเนาะทั้งปีเลยโอ้โหคุณฤทธิลงสวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ครับคุณประยุนสวัสดีครับโอเควันนี้น่าจะ สังสรรค์ปีใหม่กันอยู่ใช่ไหมนะครับก็สุดท้ายครับวันสุดท้ายแล้วก็ น่าจะไม่ได้มาดูคลิปกันหลายๆท่านนะครับก็ เอาเป็นว่าวันนี้ก็คงจะต้องฝากกันไว้เท่านี้นะครับ ก่อนลากันไปก็ หลุดตรงไหนจึงเปลี่ยนเทรนด์คะ W1 ครับคุณกวาง W1 ครับเทรนด์ W1 เหมือนเดิมครับ นะก็สุดท้ายแล้วก็ ขอให้ปีหน้านะครับเฮงๆรวยๆกันทุกท่านนะครับก็ส่งท้าย คลิปสุดท้ายของปี 2564 กันไว้ตรงนี้นะครับขอให้รวยๆกันทุกท่าน ขอบคุณครับ